สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะคะ ยังอยู่ที่ร้านอยู่ เพราะว่าวันนี้มีคนจะมาเช่าร้านต่อจากเรา มาคุยกับหยวน แฟนชื่อหยวนนะคะ คุยกันตกลงเรื่องว่าทำยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงคุยกัน เสร็จแล้วแฟนก็ให้เบอร์คนที่จัดการให้เช่าห้องนี้ ให้เขาโทรไปคุยไปถามให้เขาไปอะไรกัน ส่วนของพวกตู้แช่ ตู้เย็น แล้วก็ชั้นต่างๆ แล้วก็เครื่องคิดตังค์เขาก็จะเอาของเราหมดเลย เขาก็ให้เราเขียนว่าขายตู้ราคาเท่าไหร่ ชั้นเท่าไหร่ ตู้เย็นเท่าไหร่ คาซ่าเท่าไหร่ นู่นนี่นั่นชิ้นละเท่าไหร่ เราต้องแจกแจงให้เขา วันนี้แฟนก็ได้จัดการทำแล้ว แต่ถามว่าแพงไหม ไม่แพงนะคะ เพราะว่าเราก็ขายเป็นเหมือนของมือสอง ถ้าไปซื้อมือหนึ่งก็จะแพง ตอนที่นานาเซ้งร้านนี้นะคะ เซ้งของเขาทั้งหมดแพง แล้วก็ของไทยพวกนี้นานาขายไม่ได้เลย เพราะว่าเขาทิ้งของหมดอายุไว้ให้ เจ็บใจมากเลยค่ะ คนไทยนี่แหละทำ แต่นานาก็ไม่เป็นไรหรอกช่างเขาเถอะ เรียนรู้กันเนาะ แล้วนานาก็สั่งของเข้ามาใหม่ ก็เท่ากับลงทุนไปเยอะมาก ลงทุนไปเป็นแสนนะคะ ซื้อของเข้ามาใหม่ ของที่เขาทิ้งไว้ให้นานาพวกตู้เย็นอะไรเป็นของเสียที่นานาต้องเก็บไปทิ้ง แล้วก็ของพวกของไทยก็หมดอายุตั้งแต่ปีก่อนที่นานาจะมาเซ้งเขาต่อ ถามว่านานาโง่ไหม โง่ค่ะ เชื่อใจเขา ไว้ใจเขา เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกัน นานาไม่ได้ดูของเลยว่าของหมดอายุเมื่อไหร่ ปีไหนอะไร เพราะว่าเวลาเราไปจับของ เขาก็พูดออกตัวว่าไม่ไว้ใจเขาเหรอ ไอ้ความที่เราไว้ใจเขา เราไม่ได้ดูของ เขาพูดมาอย่างนี้ก็โอเค แต่ที่เราดูเราไม่ได้ดูวันเดือนปีหมดอายุ เราจะดูว่าของพวกนี้สั่งจากบริษัทไหน เท่านั้นเอง แต่เขาพูดตัดมาว่าไม่ไว้ใจเหรออะไรอย่างนี้ แฟนนานาเมื่อก่อนตู้แช่สองอันนี้เขาจะไว้ด้านหลัง เขาไม่ได้ไว้ตรงนี้เหมือนที่นานาทำแฟนเขาไปดูกุ้งดูอะไรเขาก็ว่าแฟนนานาน่ะ นับตัวกุ้งเลยเหรอว่ากุ้งถุงนึงมีกี่ตัวดูเขาคิดนะ แต่พวกเราไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะเราคิดแค่ว่าสั่งของจากที่ไหนบริษัทอะไร แล้วเราจะทำยังไง เพราะว่าตอนใหม่ๆนานาไม่ได้ภาษาสวีเดน แฟนก็ไม่เคยค้าขายแบบนี้เราต้องเรียนรู้เราต้องเริ่มจากศูนย์ นะคะ ล้มลุกคลุกคลานกันมาระหว่าง2 ปีกว่าที่เปิดร้านที่เซ้งร้านจากเขา เขาเป็นคนไทยเราถามเขา เขาไม่บอก เขาบอกว่าจะบอกพอเขาได้เงินจากเราไปแล้วเขาไม่บอกเขาไม่สอนเขาไม่อะไรทั้งสิ้น เขาเหมือนปล่อยเราลอยแพเราก็เอาไม่เป็นไร ช่วยเหลือด้วยตัวเอง เนาะคนไทยคนหนึ่งไม่ดีกับเราอีกร้อยร้อยคนคงดีกับเราไม่เป็นไร เราก็ไปได้เพื่อนอยู่ร้านที่แยบแรก ไพลินอาเซียนฟู้ด เธอดีมากเลย เธอช่วยตลอด นานาอยากขอความช่วยเหลืออะไรเธอก็ให้ เธอก็บอกก็ได้เลยเอาของไปก่อนได้เลยอะไรทุกอย่างเธอช่วยเราสั่งของจากตรงไหนเธอช่วยเรา เสร็จแล้ว เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยไม่ใช่หวังแต่พึ่งให้คนอื่นช่วยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไป เขียนจดหมายไปหาบริษัทสั่งของพวกนี้เพื่อที่จะขอการสั่งของเขาต้องขอเขานะคะ ต้องได้รับอนุญาตจากเขาก่อนว่าให้เราสั่งไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรามีเงินมีร้านเราจะสั่งของเขาได้เลยไม่ใช่ค่ะ ต้องมีหลักฐานรับประกันอะไรมากมายก่ายกองนะคะซึ่งที่นานาก็ขอบคุณคนเก่าที่ให้นานาเซ้งร้านนี้แล้วก็ให้นานาได้เรียนรู้อะไรมากๆช่วงระหว่างเปิดร้านมา2 ปีกว่านานาได้เรียนรู้ใจคนเรียนรู้เพื่อนเรียนรู้ลูกค้าเรียนรู้ภาษา เรียนรู้ทุกๆอย่าง ที่ร้านนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นการสิ้นสุด ในการที่นานาต้องทนมา2 ปีกว่า ที่เปิดร้านตรงนี้ ถามว่า น้อยใจไหมเสียใจไหมก็เสียใจเนาะ เปิดร้านแล้วนานาต้องเสียเพื่อนไปหลายๆคน เปิดร้านแล้วนานาก็ได้อะไรมาอีกเยอะแยะ เรียนรู้อะไรอีกมากมาย นะคะ ได้เพื่อนใหม่แล้วก็เสียเพื่อนเก่า นะคะ ได้เพื่อนที่เราไว้ใจเขา ก็ต้องเสียเขาไป โดยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่านานาเป็นคนให้ใจคนแต่ถ้าให้ใจเขาแล้วเขาไม่ให้ใจเรากลับนานาก็จะยุติในการนั้น ถามว่าเสียความรู้สึกนะคะไม่ใช่ว่าเสียใจเสียความรู้สึก แต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอขอบคุณณร้านแห่งนี้ที่ได้ให้นานาเรียนรู้ หลายๆอย่างนะคะ2 ปีที่ผ่านมา เปิดร้านปี 2514 15 16 เริ่ม14 15 16ก็2ปีนะคะ2ปีกว่าๆนี่แหละ ของทุกอย่างในร้านนานาจัดร้านเองอะไรเองทำเอง คิดเอง คุยกับลูกค้า หลายๆอย่าง ที่นานาได้รับ นะคะ นานาก็ ต้องขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ได้ผ่านมาเข้ามาในชีวิตของนานา มาอยู่ต่างประเทศถามว่าดีไหม ดีค่ะ ได้เรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยเจอ มีร้านค้ามีธุรกิจได้เรียนอะไรเยอะแยะได้เรียนรู้อะไรมากมาย กับการทำธุรกิจ กับการพบปะผู้คนเจอผู้คน มากหน้าหลายตาหลายความคิด ความคิดความอ่านการกระทำการแสดงใส่เรา เนาะมีหลายรูปแบบก็ไม่เป็นไร นี่แหละค่ะ ชีวิตของนานาที่ต้องต่อสู้อยู่ที่นี่เกือบจะ5ปี นะคะ ถามว่าชีวิตมีความสุขไหม จะบอกว่าทุกข์ก็ไม่ใช่สุขก็ไม่เชิงมีทั้งทุกข์และสุข ปะปนกันไปแต่นานาก็ต้องอดทน เพราะว่าเราเลือกแล้วเนาะ นี่แหละนานาก็จะบอกว่าขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณสถานที่ร้านแห่งนี้ ที่ให้นานาได้เรียนรู้ ในอาชีพแต่ละอาชีพ นานามีร้าน นานาเป็นเจ้าของร้าน แต่นานาก็ไม่ได้อยู่เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของร้านหรืออะไรเพราะว่าการเป็นเจ้านายตัวเอง ก็ต้องเป็นทั้งเจ้านายและขี้ข้าของตัวเองทำทุกอย่าง นะคะ ไม่ได้จ้างเขา เพราะว่าเราจ้างเขาไม่ได้เราเปิดเป็น บริษัทเล็กๆเราต้องทำเองครอบครัวค่ะ นั่นแหละทำเองทุกอย่างนานาทำทุกอย่างอะไรทุกอย่างสารพัด ยอมลำบาก แต่ถ้าลำบากแล้วมันไม่ได้อะไรดีขึ้นนานาก็จะหยุด จะไปทำอย่างอื่น นะคะเก็บสมองที่เหลืออยู่ไปคิดทำอย่างอื่นดีกว่า ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะนานาจะบอกว่าดีใจที่สุดที่มีคนมารับช่วงร้านนี้ต่อเพราะว่าถึงนานาจะปิดร้านสิ้นเดือนนี้ถ้าไม่มีใครมารับช่วงต่อนานาก็ต้องจ่ายค่าเช่าเขาทุกเดือนเดือนไปยันเดือนพฤศจิกา ไปยันเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงจะยุติการจ่ายค่าเช่า แต่วันนี้มีคนมาขอเช่าต่อนานาก็ดีใจอย่างที่สุด แล้วเขาก็มาขอซื้อของในร้านด้วย ก็ดีใจมากๆเราก็ไม่ได้คิดเขาแพงนะคะทุกอย่างบางทีก็ให้เขาไว้ด้วยนะคะว่านี่ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบ ใจหินหรือใจดำหรือเห็นแก่ตัวอะไรเราก็อันนี้กันไม่ว่าจะคนชาติไหนเราก็ให้เขา นะคะ อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเขาไป ยังไงก็เป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะ ค่ะ นานาก็ฝากนะคะ ช่องของนานากินเที่ยวตามสไตล์วิภาดานะคะ Eat in Style by วิภาดาภาษาอังกฤษค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ นานาก็ถ่ายให้ดู ไม่มีอะไรเหลือมากมายแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวก็จะแจกให้ ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามา เหลือไม่มากไม่มาย ให้เขาไปทำอะไรกินกัน ถ้าเขามีตู้เย็นให้ไปใส่ไว้ นะคะ ข้าวพวกนี้ก็ นานาสั่งเอาไว้กินเอง เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีบริษัทแล้วก็จะสั่งของไม่ได้ ถ้าเราไปซื้อมันก็จะแพงกว่าในรูปแบบบริษัทสั่งนะคะ แต่ถามว่าแพงมากไหม ไม่มากค่ะ นิดหน่อยเอง คิดจากเขาภาษีนานาก็จ่ายภาษีนะคะ ของทุกอย่างในร้านนี้ขายไปจ่ายภาษี เนี่ยลดราคาอย่างสุดๆ ดูดี หัวปี2กระป๋อง20ปกติกระป๋องละ23เห็ดตัวนี้เหลือ20บางทีก็ให้เขานี่ ราคาขายไม่แพงนี่ลิโพวิตันดี เมื่อก่อนสมัยเด็กๆไปดูหนังกลางแปลง ตอนนี้ขาย59ถ้าใครรู้ใครมาซื้อก็เหลือ50ลดลงไปอีก เพราะว่านานาไม่ได้เป็นคนเคี่ยวเนี่ย ยังไม่หมดอายุนะคะ แต่ลดลงไปนี่ปลาทาโร่ ซื้อ2พอ20เท่ากับถุงละ10ชาตัวนี้เดี๋ยวก็ว่าจะให้น้องเขาที่เขาชอบนะคะ กะปิดูกะปิปกติขาย14โครน เหลือ ซื้อ6จ่าย50โครน อันนี้ก็เหลือ25จะขายอยู่หน้าร้าน28ลดไปเหลือ25บางทีก็จะเหลือ20อันนี้28ก็เดี๋ยวลดลงอีกค่ะ เนี่ยนานาลดของทุกอย่างให้เพื่อนๆได้ซื้อของลูกบางที ก็ ลดให้เขาแถมให้เขานะคะ มาตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยคิดราคาเต็มๆถ้าเราไม่ลดเราก็จะแถมอย่างอื่นให้ไปนะคะเด็กเล็กมานานาก็ให้ขนมนะคะวันเกิดหรืออะไรก็ให้กันทุกอย่างเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นคนไทยคนต่างชาตินานาก็ให้เราถือว่าเราเป็นมนุษย์ ที่อยู่ในโลกใบเดียวกันเราก็ช่วยเหลือกันไปแบ่งกันไปนะคะ นานาก็เป็นคนอย่างนี้ค่ะเป็นคนตรงทำอะไร คิดอะไรก็คิดแบบตรงๆไม่มีการอ้อมค้อมหรือเสแสร้งอะไรทั้งสิ้นนะคะรักใครก็รักจริงนะคะ แต่ถ้า ให้ความรักเขาแล้วเราได้สิ่งที่ไม่ใช่ที่เราให้เขาเราไม่ใช่ว่าไปหวังผลกับเขานะคะ เขาไม่จริงใจกับเรานานาก็จะหยุดนะคะนี่เป็นชีวิตของนานาเป็นสไตล์ของนานา นะคะนานาคิดแบบนี้นานาไม่เคยทำอะไรให้ใครต้องเสียใจแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาทำให้นานาเสียใจด้วย นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนานานะคะนี่แหละชีวิตของนานาที่อยู่ต่างประเทศนะคะ กัดฟันดิ้นสู้รน ทนกันไป นะคะ อย่าคิดอะไรมากมาย ถือซิว่าเรามาอยู่ที่ใหม่เราก็ต้องสู้กับสิ่งที่เราก้าวเดินไปข้างหน้า ก้าวอย่าหยุดยั้งก้าวไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเราต้องพบความสำเร็จที่ดีที่สุดของเรานะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย คิดได้แต่อย่าล้มเลิกความคิดนะคะ ถ้าเราไม่ทำเราคิดไว้ แล้วเราต้องลงมือทำอย่าคิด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 เราไม่ได้ลงมือทำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกินเที่ยวตามสไตล์วิภาดานะคะ Eat in Style by วิภาดาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ